ฝากประชาสัมพันธ์มาเดินทางมาถึงคู่ที่3ครับ Palaphon Pumphanmuang ครับธรรมรงค์พรหมหิตาพรครับจากชัยยาสุราษฎร์ธานีครับจัดศึกวันนี้แหละครับเชิญครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากนิดหนึ่งวันที่7มีนาคมนะครับก็คุณก่อเกียรตินะครับขอบคุณไปยังคุณณรงค์ศักดิ์นะครับสมพลาดผู้อำนวยการทันทสถานวัยหนุ่มกลางด้วยแล้วก็อธิบดีนะครับก็อธิบดีก็คือ
ต่อนะครับบนเวทีคู่เอกนำรายการคู่ไฮไลท์ศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับ แดงนั้น Palaphon Pumphanmuang หรือว่าจรวดทองสสริญญาอดีตแชมป์นะครับ นักชกวัย 23 ปีจากอำเภอไชยาสุราษฎร์ธานี น้ำเงินเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ครับ 26 ปียางตลาดกาฬสินธุ์สิงห์อีสานกับพระการใต้นะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน
ไม่ดูแล้วไม่ดูไม่ได้คู่นี้เพราะว่าเหนียวด้วยกันปล้ำก็แข็งด้วยกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปล้ำแต่ว่ารูปร่างช่วงชกนี่ของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนี่พุ่มกับครับบางคล้านี่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ด้วยลุ้นอยู่ด้วยเอา
ตอนนี้ทัวร์ยุโรปนะครับพ่วงกับสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงมอบหมายให้ทีมงานแล้วครับแล้วก็โพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่อง อดีตแชมเปี้ยนเข็มขัด7เส้น
โอ้โห
ศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้โพแก้วเป็นเจ้าของแชมป์5เส้น
นี่แหละครับคุณเข่าคิมล็อกคิมล็อกคิมล็อกเอา มาลุ้นบนเวทีคู่เอก พลพลน้ำเงินเพชรมหาชน ช่วงนี้กลับมาดีแล้วนะเพชรมหาชนเนี่ย
นะครับน่าสนใจครับหมดยกที่หนึ่งพักสักครู่เดียว
เช็คบัตรม้าบินเมืองประกาศก็มีสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำ1 บาททันทีโดยแบ่งออกเป็น2 รางวัลรางวัลละ50 สตางค์ครับมอบไปกับทั้งสมาชิกและร้านค้าที่รับสมัครก็นำแจกกันทุกสัปดาห์รวมมูลค่ากว่า 260,000 บาทวันนี้ถึง 29 ธันวาคม 2560 นี้ครับ
ดาบแม็กโพแก้วนะครับขอเรียนเชิญนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่53โรงเรียนตำรวจภูธร7พบปะสังสรรค์นะครับที่อิ่มสุขรีสอร์ทอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่53โรงเรียนตำรวจภูธร7นะครับรุ่นเดียวกับดาบแม็กโพแก้วแหละครับร่วมพบปะสังสรรค์วันที่ 4 มีนาคมนี้ครับที่อิ่มสุขรีสอร์ทนะครับอิ่มสุขรีสอร์ทปราณบุรีจังหวัดประจวบครับ
วันนี้ทั้งเสโต้งมาเองนาวากาศเอกยอดพระเด็กก็มาโอ้กระตุกล้มไปแล้ว แล้วก็มีนาเรียนให้ทราบนะครับว่าสุพิษพิทักษ์ธรรม คนดีมีน้ำใจอยู่ทางใต้นู่นเลยจัดที่หาดใหญ่แสงมณีชกกับไข่มุกขาวแสนพรัญชัยกับเทพบุตรนี่สิทธิ์อู้บนสองคู่กินขาดวันที่10มีนาคมโอ้หมัดแล้ว
นั่นแหละครับ โอ้โหน่าสนใจนะครับ132 ปอนด์เท่ากันพลพลกับทางด้านของเพชรมหาชน ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนวันนี้คุณสมจิตแว่นแก้วนะครับ นำมาออกตู้คู่เอกนำรายการศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเพชรมหาชนที่ผ่านมาฟอร์มดีชนะมาตลอดนะครับชนะเหนือศิลาชนะไวไฟชนะดีเซลเล็ก
มาหมด โอ้โห สดมากมาโอ้โห แม่ ยังไม่โกรธนะครับพลพลปกติก็เป็นมวยปล้ำนะเหนียวด้วยเข่าด้วยแต่ว่าโอ้ซ้ายไปเอาจับจับจับโยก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 เอาปังเข้าไป ไม่ถึง
นั่นแหละครับเอาละครับศอกโอ้โหเสียวไส้เลยครับพลพลหรือว่าจรวดทองนะครับ ไฟนี้ย้ายไปซ้อมอยู่ที่ชอชนาทิพย์นะครับ ที่พัทยาแล้วครับอยู่กับสิทธิโชค เกียรติพญาไทยแข้งซ้ายเตะแล้วคาประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับผ่านสังเวียนมาอย่างโชคโชนแล้วครับ
พอกันพอกัน ปั๊บ มาเพชรมหาชนแกโมโหเร็วอ่ะเอา รางวัลมอบให้เลยทีเดียวทั้งมาเลแตงโม M16 นี่น็อกได้นะ ภายใน3ยกรับรางวัลเป็นหมื่นเป็นหมื่น อะไรแต่สินเหมือนเดิมการขอ10,000จากแต่สินเลยนะฮะวินัยวีระพุทธง
แล้วก็ มาเลแตงโม M16 นะครับเพิ่มความสนุกความมันความเร้าใจครับน็อกภายใน3ยกคนละ 20,000 อาจารย์
โอ้ยเปิด20,000 20,000คนละ20,000เป็นหมื่นเลยว่างั้นเถอะ น็อกได้นะครับผู้ที่น็อกได้นะคนแพ้น็อกไม่ได้นะ
เอาละครับเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วครับเพชรมหาชนหมัดขวา ทีไปครับ ทางด้านของพลพล
โอ้โหเสียบโอ้โหหมดยกหมดยก
ยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกเวียนเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางตามคอหน้าอกปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนึกถึงยาธาตุจอมทองชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกต่อไปนะครับศึกต่อชัยวัฒน์นัดเงินล้านแล้วครับ22 กุมภาพันธ์นี้ที่ราชดำเนินครับสจ.ต้อยชัยวัฒน์มาเปี่ยมทรัพย์จัดอัดแน่น7คู่เอกนะครับ
โอ้โห
เสกสรรกับรถเหล็ก
โอ้โห
ซุปเปอร์แบงค์สกัดทางนางเพชรน้ำงามนะครับ
โอ้โหแต่ละคู่
แล้วก็มรกตกับลูกนิมิตแก้มือล้างตาฝนหลวงกับชัยหยาดฟ้ากับพนมรุ้งเล็ก
เอาบนเวทีกำลังมันอยู่เอาเพชรมหาชนพี่เลี้ยงบอกเล่นมันเล่นโอ้โหโดนเสียบไปดอกนึง มาสั้นกว่านะครับวันนี้เจออย่างหนาตราอย่างหนาเลยทีเดียวโอ้ยเขายังไม่ติดนะครับเพชรมหาชน
เอาละครับตั้งเข้าไป นั่นแหละครับไม่ตกใจนะครับทางด้านของพลพล อาวุธมวยหลากหลายครบเครื่องศอกซ้ายหน้า เคยซ้อมอยู่ที่สสริญญานะครับอยู่กับจ่าเอกชัยยาที่ชัยยาสุราษฎร์ธานีแล้วหลังจากนั้นมาอยู่กับพันตำรวจเอกทุกอาทัศน์
โอ้ โหเสียวไส้เสียวไส้เสียวไส้มากเลยหมัดก็เข่าหมัดก็เข่าเอา เสียบอีกทีนึงเอาหมัด โอ้ยนี่หมัดมาเข่าไป
เอาละครับโอ้โหดูนะครับออกอาวุธใส่กันไม่มีหยุดหลุดไม่ได้นะครับหลุดไม่ได้
นี่แหละต้องศึกเจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์เที่ยงเศษๆนะครับอ้าวช่อง3ช่อง3ผู้ตายอยู่สุรินทร์บอกว่าดูตลอด นี่อาจารย์นองจากนี่ธงชัยเจ้านี้ก็ดูตลอดนี่
โอ้โห เอาละครับ มีทั้งรุกทั้งรับเข่าขวาดักแทงเข้าไปถอยมานิดนึงถอยมาตั้งหลักแล้วครับทางด้านของพลพล
โอ้โห
ผ่านเบอร์ใหญ่ๆในวงการมวยมาเยอะเลยครับ รายการเงินล้านก็ผ่านมาแล้ว เอาละครับหมัด 1-2 เพชรมหาชน
แม่วันนี้ยังบุกเต็มแก้โอ้โหโดนเสียไปดอกนึงโอ้โหต่อยกันแรงทุกแรงทุกมาเอาขาอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะอย่านะอย่าล้อเล่นอย่าล้อเอาเสียไปทีนึงเอาหมัดไม่ถึง
เก็บอาการซ่อนอาการให้ดีนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าฟินเลยครับฟินเลยครับ เอาละครับ คู่มวยแบบนี้
โอ้โห เอาเสียบจับมาเสียบอย่างนี้ไม่มีใครว่า ถ้าขับรถไม่ได้นะครับเสียบเดี๋ยวโดนไปสั่งโอ้หมัดหมัดเอาหมัดมาหมัดมาหมัดมาเอาเสียบไป
โอ้โหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับโอ้โหวงในเด้งตีแล้วคาไว้พลพล ดีต่อใจแบบนี้ใครก็ชอบแล้วครับใครก็ชอบครับ
มาเล็ดตังโม
บนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดประภัยประเทศนะครับ
มาเล็ดตังโม M16 น็อกได้ 20,000 ภายใน3 ยกเอาโอ้ท้องนะท้องเพชรมหาชนเอาเจาะยางต่อยมันต่อยมันเอาเอียงเอียงต่อย1 2 3 4 5 6เอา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 เอียงเอียงโอ้ยร่วงไม่ร่วงโอ้โห มาเป็นพายุบุกแคบเลยเอาโอ้เสียบได้ทีเดียวอ๋อตั้งหลักต้องตั้งหลัก
โอ้โหจัดไปเลยครับจัดไปชุดใหญ่ทางด้านของเพชรมหาชนต่อยหมัดนะครับรัวเป็นชุดแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวกลับมาครับ
โดยบริษัทสามคมกรุ๊ปจำกัด 020166666 จนยกสุดท้ายครับ
มาต่อยก4ฝ่ายแดงลาพลนะโอ้โหเพชรมหาชนเพชรมหาชนต่อยท้องแล้วต่อยหน้าไม่ลงเอาเล่นท้องเอาเสียบ ไหนเอาเสียบมาเสียบไป เอาตัดเต้าคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
ตามต่อนะครับยังน่าสนใจนะครับ เกมนั้นยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่วนสรุปอ้าวอ้าวอ้าวโอ้ย
โอ้ย
เต็มเต็มเลยครับดอกนี้เม็ดนี้ชุดนี้ครับ
มวยวันนี้ต้องยอมรับมหามันมหามัน ตามภาษาแฟนมวยเขาบอกโคตรมันเอ้าเตะมาเอ้าพลพลต้องบุกแล้วโดนมาเอ้าโดนอัดไปอีกทีหนึ่งเร่งได้ไหมเร่งได้ไหมเอ้าปล้ำ เอ้า
บนเวทีประภัยประเทศนะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านอวยพรเขียวกุ้งธนวัฒน์สมศรีโรจน์วัฒน์นะครับโรจน์วัฒน์สมศรีแล้วก็พิจิตรพรหมคง
โอ้โห
เอาคืนมากแล้วครับทางด้านของพลพล
มาถ
เอาแล้วครับเดินชนขวางหน้าดันแทงแล้ว
ึงตรงนี้ยังวัดดวงกันอยู่โอ้อย่าก้มนะก้มแล้วโดนเข่านะ ก้มไม่ได้นะมวยไทยข้อห้ามก้ม โหนเลย โหเอาแม่กรรมการเอานัวเนีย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 
โอ้โหเปิดก๊อก2แล้วนะครับทางด้านของพลพล ต้องบอกว่าที่ผ่านมาสถานการณ์นั้นพลิกไปพลิกมาไม่รู้ว่ากี่ตลบแล้วครับเอาละครับสามเหลี่ยมมุมระฆังเด้งตี
โอ้
บิ๊กโชว์
โอ้ นี่แหละศึกเจ้ามวยไทย โอ้โห มันระเบิดเถิดอ้าเราเอากระเบนอีกแล้วโอ้โหพลิกไปพลิกมาตลอด
ที่นี่ไม่มีม้วนเดียวแล้วครับไม่มีม้วนเดียวจบครับเอาละครับล็อกในได้ ตั้งกำแพงไว้โอ้ยแม่นี่ขนาดตั้งกำแพงไว้แล้วนะครับ
ลุยแล้วลุยแล้วอาชีพหลักเข่าแล้วเอา ต้องตั้งให้อยู่นะเพชรมหาชนต้องตั้งให้อยู่นะเอาดับเครื่องชนแล้ว เอาเสียบไปเสียบเอาเหยียบเอาหมัดทำไมวันนี้ยกนี้ทำไมไม่ต่อยหมัด ทำไมไม่ต่อยหมัดเอาถูกเข่าอีกแล้ว โอ้นี่แหละ
ต้นยกกลางยกปลายยกเลยครับ ทดสอบเกมรับของเพชรมหาชนนะครับท่านผู้ชมดูเกมรับของเพชรมหาชนเอาละครับเตะแล้วคาที่ไว้แต่ว่าพลพลครับทะเลาะไม่เลิกแล้วครับตี
โอ้ยเดี๋ยวราคา เดี๋ยวกลับไปกลับมากลับมากลับไปไม่หมัดนะยกนี้เล่นตีนเล่นตีนแล้วโอ้ แม่ พระเจ้าช่วยนะครับลูกนี้ เจ้าปักลงไปเอ้าเสียบไปสองดอก
โอ้โห ยังต้องตามกันต่อต้องลุ้นกันต่อครับในช่วงท้ายๆครับ ยกสำคัญแล้วครับยกสี่ดักแทงด้วยเข่าซ้ายผลักออกไป แม่ถูกไกลกดไลเลยครับ
โอ้ย โอ้วันนี้3รายการนะครับ3รายการการกุศลนี่สะใจเลยโอ้หมดยกนี่แหละครับสะใจ
บริหารรองศาสตราจารย์แพทย์วิชัยวรรณดุรงวันครับผู้อำนวยการใหญ่โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขมให้ความสนับสนุนส่งทีมแพทย์มาดูแลความปลอดภัยของนักมวยในศึกเจ้ามวยไทยทุกวันเสาร์ขอบคุณช่อง 3ถ่ายทอดสดการต่อสู้ที่เป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้ชมจนถึงบ้านตั้งแต่เที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ติดตามคู่เอกครับ
สสมหมายวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแล้วครับ สมหมายสกุลเมตตาหัวหน้ากลุ่มพลังใหม่โปรโมเตอร์แหวนเพชรโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยมคนล่าสุดปีล่าสุดจับเพชรวิชิตถล่มกับฉัตรพลอยนะครับแล้วก็ฤทธิเดชใส่กล้าศึกไปบนเวทีความมันความเร้าใจน่าสนใจตามต่อ
โอ้โห เวลานี้น้ำเงิน โอ้ยหมัดลูกเดียวแล้วศอกด้วยหมัดด้วยหมัดด้วยศอกด้วยเอาพระพลเข่า เอาเข่าก็หมัดก็ศอกโอ้ยังไม่แตกแต่เข็มละ500จากอาจารย์ศิลป์นะฮะวินัยต้องขอบคุณด้วยเลยทีเดียวเอาสนับสนุนกันยาวมาเลยทีเดียวไอ้เตอเอายังไม่ได้นะครับเอาปังเข้าไปเอ๊ะกันหมัดไม่เป็นนะโอ้พระพลกันหมัดไม่เป็นเอาในแล้วต่อยแล้วเอาปลาม โอ้อย่างกันฟันใคร ตั้งใจหรือเปล่าของใครหลุดของใครหลุดอ๋อเพชรมหาชนโอ้โหโมโหกำลังได้ท่า
โอ้โหถึงดีกาถึงนาทีสุดท้ายครับยางกันฟันร่วงนะครับทางด้านของเพชรมหาชนเอาละครับใส่เข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วครับยางกันฟันนั้นถือว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันร่างกายนะครับป้องกันจากอาการบาดเจ็บเอาละครับต่อยหมัด 1-2 โอ้โหแม่ มันได้ใจจริงๆครับ
สุดสุด สุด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 นี่ล็อกอยู่ไม่อยู่แดงต้องล็อกให้อยู่น้ำเงินหมัดโอ้สองหมัด สามหมัดเอ้า ไม่ฝ่ายพละเอาตามมาเข้าอีกดอกหนึ่งทางเพชรมหาชน โอ้โหต่อยกันลืมความเจ็บไปแล้วลืมความเจ็บความช้าความเจ็บไม่มีแล้ว
บีบหัวใจแล้วครับบีบหัวใจกรรมการให้คะแนนด้านล่าง3ท่าน ประภัยประเทศด้านล่าง3ท่านนะครับอวยพรเขียวกุ้งโรจน์วัดสมศรีแล้วก็พิจิตรพรหมคงเอาละครับยกสุดท้าย ออกมาตั้งรับนะครับทางด้านของพลพลวงในตั้งกำแพงหน้าไว้ โอ้โห
โอ้โหมวยอะไรเนี่ยโกรธกันมาแรมหลายสิบปีเลยอ่ะหมัดเอาได้นะได้นะเอาไอ เฮ เอาแม่โอ้โหกรรมการจะตัดสินยังไงเนี่ยมองไม่ออกเลยอ่ะอ้าวทีมน้ำเงินบอกไม่ต้องเข้าแล้วแต่แดงก็ไม่เอาแล้วด้วยโอ้
ผู้ท้าสดนะครับที่ได้รับความนิยมจากท่านผู้ชมเยอะที่สุดอีกหนึ่งรายการแล้วครับ เอาละครับรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับยกสุดท้ายนั้นหมดแล้วนะครับมาแล้วครับคะแนนแรก ไปทางไหนนะครับ มาที่พิจิตรพรหมคงครับรวมคะแนนแล้วก็ พลพล Pumphanmuang ครับนักชกวัย 23 ปีนะครับจากอำเภอไชยาสุราษฎร์ธานีครับ นั่นแหละครับด้านบนเวทีครับโพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่องอดีตแชมป์7เส้นนะครับ
โอ้ยแก คุณเข่าครีมล็อกคุณเข่าครีมล็อกมาเองมาโอ้ยมาแทนผู้กำกับผู้กำกับไม่อยู่
ท่านผู้กำกับนั้นไปยุโรปนะครับไปทัวร์ยุโรปครับผู้กำกับสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงแม่ โอ้โหเดี๋ยวติดตามนะครับคู่นี้จะมีภาค2อีกเมื่อไหร่ สะใจเลยครับ